ค่ะ
วันนี้สำนักงานบริษัทประกูลหารมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาได้เยี่ยม โรงฆ่าสัตว์เสริมทรัพย์โดยมีคุณเสริมชัยสุวรรณเป็นผู้จัดการนะครับและข้างๆก็คือภรรยานี่นะครับ
ค่ะ
ก็อันดับแรกก็อยากจะถาม ธุรกิจ เกี่ยวกับโรงฆ่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะของแพงมันก็ภัยแล้งค่ะอันประชากรมีรายได้น้อยก็ หากินขาดแคลนหน่อยค่ะแต่ก็พออยู่ได้ค่ะ
ครับโรงฆ่าสัตว์นี้เป็นโรงฆ่าสัตว์ต้นแบบของกรมปศุสัตว์ ที่ใช้แบบแปลนของกรมปศุสัตว์นะครับ เป็นโรงฆ่าสัตว์แรกที่ของจังหวัดศรีสะเกษที่ได้ใช้แบบแปลนกรมปศุสัตว์เป็นโรงฆ่าขนาดเล็กครับก็เชิญท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างโรงฆ่าสัตว์นี้ ที่ออกแบบตามแปลนกรมปศุสัตว์ครับ ครับจะมีเห็นว่านี่เป็นห้อง แต่งตัวห้องเก็บวัสดุ ห้องเครื่องในแดง ห้องเครื่องในขาว แล้วก็อ้าวเชิญอธิบายนี่คืออะไร
ใส่แท่นที่ ใส่เนื้อค่ะที่ชำแหละเสร็จแล้วเป็นชิ้นส่วน
ครับต่อมาครับ ต่อมานี่คืออะไรครับ
ไอ้ที่แกะขาค่ะที่วางขา
โอ้แล้วนี่ครับ
มีนอกมีถ้วยตัวใหญ่ถ้วยก็ดึงขึ้นถ้วย
มีรอบด้วย เรามีที่ระบายอากาศด้วย
ค่ะมีที่ระบายอากาศด้วย
อ๋อพอชำระเสร็จก็มานี่
ค่ะ
ก็ไปโน่น
ค่ะขึ้นแท่นเลย
อ๋อ แล้วก็มานี่คือ ที่พัก
ค่ะที่พักสัตว์
สัตว์ก่อนฆ่า
ค่ะ
ครับเดี๋ยวมาดูครับที่พักสัตว์ก่อนฆ่า
ที่รักษาให้สัตว์มีอารมณ์ดี
อารมณ์ดีก่อนที่จะเชือดนะครับ
ค่ะ
ครับนี่แหละครับที่พักสัตว์มานี่ก็เข้ามาที่รอกพอฆ่าเสร็จก็มาที่รอกพอมาที่รอกขึ้น
ค่ะ ค่ะ ขึ้นแท่นเลย
เปิดผ่าซากนะครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ก็อ้างมากเมื่อ
ครับต่อมาก็จะเป็นที่ใช้สำหรับอ่างล้างมือ
ค่ะ
ครับมีที่สำหรับเหยียบด้วย
ครับ
ครับอ๋อเข้าท่าดีครับเป็น
กลางคืนก็ฟังเพลงสบายเลย
ครับ ก็ วัวที่เอามาฆ่าเนี่ยเอามาจากไหนบ้างครับ
ที่ตลาดสดค่ะ
แพงไหมครับเดี๋ยวนี้
ราคาก็ แพงค่ะ
แล้วจำหน่ายเวลาคุณแฉลเสร็จจำหน่ายเป็นเนื้อแดงกิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลละ300ค่ะ
กิโลละ300โอ้พอขายไหมครับ
พอขายค่ะ
พอขายหรือไม่พอขาย
พอขายวันหนึ่งขาย2 วันตัวหนึ่งขาย2 วัน
โอ้ตัวหนึ่งถ้าแม่หนึ่งตัวขายได้2 วัน
ค่ะ
โอ้ครับแล้วโรงฆ่านี้มีสัตวแพทย์ประจำสัตวแพทย์ตรวจโรคประจำโรงฆ่าคือคุณพิสิทธิ์ชัยมีสารเนาะเป็นผู้ตรวจครับ
ราคาก็ ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็อยากจะเชิญมาดูข้างต่อไปนะครับ
อันนี้ห้องข้างใน ค่ะอ่างล้างข้างใน
ดูครับสะอาดสะอ้านครับ
ค่ะ
สะอาดสะอ้านดี
ค่ะ
นะครับ สุดท้ายนี้อยากจะให้ ทางกรมปศุสัตว์ช่วยเหลือ
อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่มาช่วยแนะนำเรื่องอาหารของวัวค่ะจะได้ลดต้นทุนการผลิตลงหน่อยเพราะว่ามีวัวขุนด้วยค่ะ
ด้านใดบ้าง โอ้มีโรงขุนนะต่อไปนี้จะไปดูวัวขุนต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้เราขอบคุณผู้จัดการโรงฆ่าคุณเสริมศักดิ์คุณเสริมใจสุวรรณและภรรยาที่อยู่ข้างนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ